ครับคมชัดไหมต้องบอกว่าคมชัดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาให้อัตราที่เขาเรียกว่าตัวแสง nit หน้าจอตัวนี้ได้ถึง 600 nit เลย
อืม ก็คือจะทำให้เห็นในที่ที่สว่างมากๆก็คือเราก็จะยังมองเห็นอยู่
ถูกต้องครับแล้วก็หน้าจอที่มีขนาดถึง
ครับ
12.4 นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้เล่นเกมนะครับ ดูหนังดูซีรีส์ต่างๆ ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขอบจอด้านข้างนะครับที่บางลงกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับแล้วก็ตัวขอบเครื่องนะครับที่บางลงเช่นเดียวกัน
ครับ ฮะ
นะครับผม แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ เรามาพูดกันในเรื่องของตัวฟังก์ชันเด่นหลักๆของตัว Tab S7 FE กันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับเป็นแท็บเล็ตที่รองรับการใช้งานตัวฟังก์ชันปากกาครับ
ครับ
ตัวฟังก์ชันปากกานะครับของรุ่น Tab S7 FE นะครับจะต่างจากตัว Tab S7 S7 Plus นะครับตรงที่ตัวปากกาของเขานะครับตัวนี้ไม่ต้องชาร์จนะไม่ต้องชาร์จ
อืม
ซึ่งแน่นอนครับคุณสามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าเราจะอยู่ที่นอกบ้านนะครับสถานที่ทำงานนะครับเราหมดห่วงเรื่องการชาร์จตัวปากกาไปได้เลยนะครับรับรองตัวนี้หยิบขึ้นมานะครับสามารถเข้าโน้ตซัมซุงนะครับแล้วก็จดบันทึกได้เลยทันทีนะครับหมดห่วงแน่นอนนะครับแล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆนะครับที่มีอยู่แล้วนะ